สวัสดีครับ พี่น้องชาวโรงพยาบาลราชวิถีทุกๆท่านครับ ก็เนื่องในวาระที่จะใกล้วันขึ้นปีใหม่ 2568 นะครับ ผมก็ขอเป็นตัวแทนทีมงานโรงพยาบาล ส่งความรักความปรารถนาดีมายังพี่ๆน้องๆชาวราชวิถีทุกๆคนนะครับ ก็ในปีที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ได้สร้างผลงานดีๆ ในการให้บริการกับผู้ป่วย ทำให้โรงพยาบาลราชวิถีสามารถ นำผลลัพธ์การรักษาการดูแลที่ดีให้กับผู้ป่วยอย่างมากมาย ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ในวาระดิถีใกล้วันขึ้นปีใหม่ ผมก็ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ องค์พระพุทธเมตตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดบันดลบันดาลให้พี่ๆน้องๆชาวราชวิถีทุกๆท่าน และครอบครัวประสบแต่ความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ตลอดปีและก็ตลอดไปครับ ขอบพระคุณมากครับผม